ส่วนประกอบของเครื่องและระบบการทำงานต่างๆ ภาพหน้าเครื่อง หนึ่ง หัวนวดระบบสั่นสะเทือนพร้อมระบบไอออนประจุลบและประจุบวก สอง ปุ่มโหมดสำหรับเลือกระบบการทำงานที่ต้องการใช้ กดหนึ่งครั้ง C Cleansing ทำความสะอาดผิวแสงไฟหมายเลขหก กดสองครั้ง M Massage ปรับสมดุลผิวแสงไฟหมายเลขเจ็ด กดสามครั้ง N Nutrition บำรุงผิว แสงไฟหมายเลขแปด กดสี่ครั้ง L Lifting ยกกระชับผิว แสงไฟหมายเลขเก้า สาม ปุ่ม Power สำหรับการเปิดและปิดเครื่อง กดปุ่มค้างไว้สองวินาที เสียงเตือนดังขึ้นสามครั้ง ขณะที่ปิดเครื่อง แสงไฟแสดงที่ตำแหน่ง Low กดปุ่มค้างไว้สองวินาที เสียงเตือนดังขึ้นสามครั้ง ขณะที่เปิดเครื่อง แสงไฟที่ตำแหน่งต่างๆจะดับลง สี่ ปุ่ม Low High สำหรับเลือกระดับความแรงของเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องทุกครั้ง แสงไฟแสดงที่ตำแหน่ง Low เครื่องจะอยู่ในระดับ Low ความแรงในการทำงานต่ำ กดปุ่มหนึ่งครั้งเพื่อเลือก High แสงไฟแสดงที่ตำแหน่ง High ความแรงในการทำงานสูง